โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรวมมิตรสะกิดหุ้นนะครับ เอ่อ สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนะครับ ก็วันศุกร์แล้วนะครับ วันนี้ผู้ดำเนินรายการมีด้วยกันทั้งหมด สาม ท่านนะครับ ก็มีผมนะครับ คุณสุประชัยนะครับ แล้วก็มีพี่โจ้ทกลนะครับ วันนี้เราเชิญ เอ่อ พี่โจ้พลังราหูมาให้ เอ่อ ทิศทางกับนักลงทุนด้วยนะครับ แล้วก็มีคุณณัฐดาวรุ่งพุ่งแรงของเรานะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่ดาวรุ่งแล้ว ถือว่าเป็นซีเนียร์แล้วนะครับ เพราะว่าเขาแค่หนีเราไปทำงานที่อื่นมาสักพักหนึ่งแล้วกลับมาจอยกันนะครับ วันนี้รายการเนี่ยจะมีเนื้อหาสาระอยู่ด้วยกัน สอง ประเด็นนะครับ วันนี้คุณเอ็ม คุณแม็กไม่อยู่นะครับ อาจจะดูทางการนิดนึงนะครับ ขาดตกบกพร่องอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็รายการวันนี้ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นคุณณัฐพูดถึงกลยุทธ์ที่จะให้ท่านใช้ในการรับมือกับ การประชุมเฟดที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเลยนะครับ อาทิตย์หน้าแล้วนะครับ ถ้าออกมาอย่างนี้ควรจะทำยังไง ถ้าออกมาอีกแบบนึงควรจะทำอย่างไร ตรงไหนที่น่ากลัว ตรงไหนที่เป็นโอกาสนะครับ แล้วก็ผมกับพี่โจ้เนี่ยจะเล่าถึงพรีวิวผลประกอบการของงบที่กำลังจะทยอยออกมาของกลุ่ม Real Sector ให้ท่านฟังนะครับ ก็เชิญคุณณัฐสรุปภาพตลาดให้นักลงทุนก่อนครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง วันนี้วันนี้ตลาดก็เงียบๆนะครับพี่พี่ตองพี่โจครับ
จ้า
ครับผม
โอเคอ่า ผมโอเคก็เช้าเช้าวันนี้นะครับตลาดเนี่ยปิดบวกไปเล็กน้อยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดสาม จุด นะครับปริมาณการซื้อขายก็ทรงๆนะครับ สามหมื่นหกพัน ล้านโดยที่ตัวที่ขึ้นเด่นๆเลยเนี่ยนำตลาดเป็นตัวของปูนใหญ่นะครับหลังจากที่มีโบรกเกอร์ต่างชาติเนี่ยออก paper มาเป็น คำแนะนำ ซื้อนะครับก็คือปรับจาก neutral ขึ้นมาเป็น outperform ก็ทำให้หุ้น เอส ซี ซี เนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าขอ remark เอาไว้นิดนึงว่าถ้าหากว่าตัวของราคาน้ำมันปรับขึ้นอยู่เนี่ยจะกลับมาเป็นปัจจัยกดดันตัวของ เอส ซี ซี ได้นะครับเพียงแค่ว่าโอเคในช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าราคาน้ำมันจะยังอยู่ในระดับสูงแต่ว่าตัวของสเปรดปิโตรเคมีของเขาเนี่ยก็ฟื้นตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีแล้วเหมือนกัน นะครับส่วนตัวอื่นๆที่ปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างเด่นจะเป็นตัวที่ รายการตอนเช้านะครับ Wealth Design แนะนำมาเรื่อยๆนะครับคือตัวของไทยออยล์นะครับกับค่าการกลั่นที่ปรับตัวสูงขึ้นค่อนข้างมากนะครับขณะที่ฝั่งของหุ้นที่กดดันตลาดนะครับก็จะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ตัวอื่นๆนะครับเดี๋ยว อ่าอย่างเช่นตัวของ Advance นะครับปรับตัวลงมาประมาณสัก ห้าบาทนะครับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับปรับตัวลงมาประมาณสักห้าสิบสตางค์ Tisco วันนี้มีจ่ายปันผลนะครับ เจ็ดบาทสิบห้า ก็เลยทำให้มีแรงขายออกมานะครับส่วนของ อีเวนต์นะครับผมเดี๋ยวไปเริ่มที่อีเวนต์สัปดาห์หน้าเลยละกันนะครับอีเวนต์สัปดาห์หน้าเนี่ยหลักๆเป็นเรื่องของการประชุมเฟด นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่านักลงทุนทุกคนเนี่ย รอคอยอยู่นะครับว่าผลจะออกมายังไง นะครับผม เกริ่นก่อนนิดนึงคือณตอนนี้เนี่ยตลาดแทบจะให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะว่าเฟดเนี่ยน่าจะขึ้นดอกเบี้ยไป ห้าสิบ basis point ในการประชุมครั้งนี้นะครับแต่ว่า Key Highlight สำคัญสำคัญเลยเนี่ยคงหนีไม่พ้นเรื่องของการทำ คิว ที นะครับรอบที่แล้วเนี่ยตอนทำ คิว ที อะครับเขาทำ ตอนที่ขนาดงบดุลของเขาเนี่ยอยู่ที่ เอ่อ สี่จุดห้า ล้านล้านเหรียญนะครับรอบนี้เนี่ยเก้าล้านล้านเหรียญดังนั้นตัวของปริมาณเม็ดเงินที่เขาจะทำ คิว ที หรือการลดขนาดงบดุลลงมาเนี่ยก็เลยจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับรอบที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ล้านเหรียญนะครับรอบนี้เนี่ย maximum นะครับ maximum จะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ ประเด็นมันคือ เฟดอะครับเขาจะเร่งขึ้น เร็วแค่ไหนนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเขาค่อยๆขึ้นการทำ คิว ที คือค่อยๆลดตัวของปริมาณงบดุลลงนะครับโดยการที่เขาอะเริ่มต้นที่เดือนละ หนึ่งหมื่น ล้าน นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มทุกๆไตรมาสไตรมาสละ หนึ่งหมื่น ล้านแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างเร็วแล้วก็ผมค่อนข้างกังวลกับความเร็วในครั้งนี้นะครับโดยที่เฟดเนี่ยส่งสัญญาณเอาไว้นะครับว่าเขาจะเริ่มต้น เอ่อเริ่มต้นจากศูนย์ขึ้นไปเป็น เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญเนี่ยภายในระยะเวลาสามเดือนเลย นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ย เป็นปัจจัยที่ ผมกลัวว่านักลงทุนจะช็อกหรือเปล่าที่อยู่ดีเงินในระบบเนี่ยหายไปอย่างรวดเร็วผมยกตัวอย่างง่ายๆเวลาผมอธิบายให้เพื่อนๆพี่ๆ ที่ที่ผมรู้จักด้วย เข้าใจง่ายๆเนี่ย คือสมมุติว่าวันนี้ผมได้ค่าขนมจากที่บ้านเนี่ยวันละหนึ่งร้อย แล้วที่บ้านบอกว่าขอลดค่าขนมลงโดยที่เขาขอลดลงเหลือแค่วันละเจ็ดสิบบาทผมก็อาจจะช็อกแล้วก็อ้าวแบบนี้เงินผมไม่พอใช้สิก่อนหน้านี้ ผมได้เงินเยอะอ่ะผมก็กล้าใช้กล้า spend ผมมีหนี้แล้วด้วยแต่อยู่ดีๆมันลดลงมาอย่างเงี้ย ผมผมอาจจะช็อกไปเลยก็ได้นะครับกับการจับจ่ายใช้สอยดังนั้นถ้าหากว่าเฟดส่งสัญญาณเรื่องของการทำ คิว ที ที่ค่อนข้างเร็วแล้วก็ค่อนข้างแรงเนี่ยอันนี้จะเป็นลบกับตลาด นะครับแต่ถ้าหากว่าออกมาแล้วเขาบอกว่า ก็มีความเป็นไปได้นะที่เขาจะ ค่อยๆทำ คิว ที อาจจะใช้ระยะเวลาเกิน สาม เดือนด้วยที่ ที่จะขึ้นไปถึงเพดานที่ เก้าจุดห้า เอ่อ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญต่อเดือนเนี่ย ตรงนี้ผมเชื่อว่าตลาดอาจจะพลิกกลับมาเป็นบวกเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ตลาดก็ยังคงกังวลกับเรื่องนี้อยู่ครับ
อืม โอเคคุณนัทพี่ต้องขออนุญาตแทรกสักนิดนึงสรุปประชุมเฟดนี่วันไหนนะครับ
อ่าประชุมเฟดนะครับ
วันสำคัญ
ก็จะวันที่ห้า อ่า โทษครับ วันที่ วันที่สี่ วัน วันที่สี่ครับ วันที่สี่
คืนวันที่สี่ของเราเพราะฉะนั้นวันที่ห้านักลงทุนก็จะตื่นมาเห็นผลการประชุมถูกไหม
ครับ
ใช่ไหม โอเคซึ่งตลาดคาดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยห้าสิบ
ครับ
basis point แน่ๆแล้วก็จะมีเรื่องของ คิว ที เข้ามาเพิ่ม ถูกไหม
ถูกครับ ก็ตัวดอกเบี้ยไม่เซอร์ไพรส์แล้ว
โอเคแต่ว่า ปัญหาคือวันที่สองเป็นวันหยุดวันที่สามเทรดหนึ่งวันแล้ววันที่สี่ก็เป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะออกอาการซึมสักนิดนึงเพราะว่าคนรอวันที่สามว่า
ครับ อา
ไม่รู้ว่าวันที่สี่ตอนกลางคืนเฟดจะพูดว่ายังไงอยากจะดูสถานการณ์เฟดสักนิดนึงเพราะฉะนั้นวันนี้ตอนช่วงบ่ายตั้งแต่วันศุกร์นี้จนถึงวันที่สามเนี่ยก็จะเงียบๆหน่อยถูกไหมนัทแล้วก็ไปรอลุ้นวันที่ห้าว่าจะต้องปรับพอร์ตยังไงนี่คือสิ่งที่นักลงทุนสถาบันเขาจะดูอยู่ใช่ใช่ไหมครับโอเค
ถูกต้องครับถูกต้อง ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่า
ก็
ไอ้คำว่า
ครับ
เก้าหมื่น กว่าล้านนี้แปลว่าอะไรครับนัทคือแปลว่ากรณีไหนที่เรียกว่าโอเครับได้ ตลาดไม่น่าจะกระแทกเยอะกรณีไหนที่เกิดขึ้นแล้วดูน่ากลัวอันนี้คือต้องเป็นกรณีไหนครับนัท ฮัลโหลครับ
มองว่าก็คือตลาด อ่า โทษครับ คือเฟดเนี่ยออก ฮัลโหล ได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยินเชิญเชิญคุณนัทเลยครับ
ฮะฮัลโหล โอเคครับผม โทษทีครับ คือผมว่าสิ่งที่ตลาดจะตกใจจะเกิดขึ้นถ้าเฟดบอกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญเนี่ย น่าจะเกิดขึ้นภายใน สาม เดือนแน่นอน คือเพราะว่าเขา เขาสามารถค่อยๆไล่ขึ้นได้นะครับ เดือนแรกเนี่ยเขาอาจจะทำที่ สามหมื่น ล้านเหรียญ แล้วก็เขาก็บอกว่าเดือนที่สองขึ้นอีก สามหมื่น เดือนที่สามขึ้นอีก สามหมื่น ขึ้นมาเป็น เก้าหมื่น ล้านเหรียญ อันเนี้ยตลาดอาจจะมีตกใจบ้าง ถ้าเร็วกว่านั้นตลาดจะตกใจมาก แต่ถ้าช้ากว่านั้นตลาดอาจจะ อาจจะมองว่าโอเคงั้นเขาค่อยๆปรับตัวอาจจะยังพอได้นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับความเร็วเลยครับว่าจะขึ้นไปแตะที่
อืม
เก้าหมื่นห้าพัน
ครับ
ล้านเหรียญ
โอเค
เร็วช้ายังไง
ซึ่งเอาตัวเลข เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญในสามเดือนเป็นตัวตั้งในการดูเนาะอันนี้คือข้อหนึ่งก่อนแล้วก็อันที่สองที่จะเป็นเซอร์ไพรส์ก็คือเรื่องของดอกดอกเบี้ยซึ่งมีโอกาสน้อยมากแต่ถ้าเกิดเกิดขึ้นขึ้นทีเดียวเจ็ด
ถูกครับ ใช่
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นความเสี่ยงใช่ไหมนะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์ตลาดได้
ใช่เจ็ดสิบห้า basis point อัน
เนาะ
อันเนี้ยก็ก็
โอเค
ก็จะค่อนข้างน่ากลัวครับ
โอเคพี่ต้องขอกลับไปที่รูปรูปเมื่อกี้สักครู่นะครับอ่าโอเคถ้าอย่างนั้นก็แปลว่านักลงทุนชาวหยวนต้าของเรานะครับก็อาทิตย์หน้าเนี่ยแน่นอนว่ามีวันหยุดเยอะแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญระดับโลกด้วยดังนั้นวันอังคารก็จะเป็นช่วงของการเผาๆนิดนึงแล้วก็มาดูผลว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยคงไม่น่ากังวลเท่าไหร่คงต้องไปดูตัวของ
ใช่ผม อา ครับ
คิว ที นะครับ paper ของน้องแม็กเมื่อเช้าเนี่ยน่าสนใจมากเลยผมแอบนั่งฟังอยู่เนี่ยเป็นเรื่องของการประเมินผลกระทบว่าถ้าทำ คิว ที จริงๆที่ระดับต่างๆเนี่ยจะกระทบเข้ามาที่ พี อี เท่าไหร่แล้วน้องแม็กก็ทำกลับมาเป็น valuation เรียบร้อยแล้วก็อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย นะครับบวกลบเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วณ เลเวลที่ถ้าหุ้นถอยลงมาจริงๆเกิดมีผิดคาดแถว หนึ่งพันหกร้อย ก็คิดว่าน่าจะยืนแล้วก็รับได้นะครับอันนี้คือคือ bottom line เรื่องของเฟดนะครับ ดูน่าสนใจขอสลับไปทักทายทางนักลงทุนสักครู่นะครับโอ้โห คุณธนาธรถามว่าวันนี้ ที อาร์ ซี มีข่าวอะไรไหมมีข่าวอะไรไหมนัดเช็คให้หน่อยนะครับมีไหมเอ่ย
ได้ครับเดี๋ยวผมลองลองหาข้อมูลดูนะครับ
โอเค คุณ คุณตังโต๊ะรามน่าเข้าลงทุนหรือยังอ่าพี่โจมาพอดีเลยครับอ่าพี่โจตอบหน่อยครับ
เอ่อรามผมว่ามันช่วงอาอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเก็งกำไรนะครับเรื่องที่ไปซื้อหุ้น อี เค เอส มันก็จบประเด็นข่าวราคาก็ลงมารับพอสมควรนะครับ ก็กลับมาที่ปัจจัยพื้นฐานจริงๆงบก็ คิว หนึ่ง ออกมาก็แนวแนวแนวโน้มน่าจะออกมาดีนะครับก็เล่นพอเล่นได้ครับแต่ว่าถ้าเก็งกำไรผมว่ามันก็รับข่าวไปแล้วพอสมควร ก็อาจจะอาจจะรอดูพื้นฐานมากกว่ารอราคาลงแล้วเข้าไปรับน่าจะจะดีกว่าครับ ตัวราม
โอเคก็ยังสูงอยู่เนาะต้องพักก่อนอ่าน้องนัทอาจจะ
ครับ ครับ
share screen เปิดกราฟประกอบไปด้วยนะครับ วนนิดนึง
โอเคครับ
ตัว ฟอร์ส เนี่ยเอ่อเป็นยังไงบ้างไม่มีคำถามนะครับอ่าไม่มีคำถามเราก็เลยไม่รู้ว่าท่านจะถามอะไรนะครับขอผ่านนะครับ ดี ซี ซี ครับ ดี ซี ซี นี่เป็นหุ้นที่เรายังชอบอยู่ทีมกลยุทธ์เพิ่งเชียร์ไปนะครับก็เป็นธีมของการที่เขาน่าจะได้รับประโยชน์นะครับเป็นหุ้นที่มีคุณภาพพอสมควรนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่คนเข้ามามองหา quality play มากขึ้นในระยะถัดไปนะครับก็น่าจะเป็นจุดที่สู้ได้นะครับบูบิโกโก้นะครับคุณหนุ่มๆบอกมาบูบิโกโก้นี่คือน่าจะให้ลุยนะครับ <laughs> บูบิกเนี่ยวันนี้มีการปรับตัวขึ้นมามีโบรกเกอร์บางรายนะครับอัปเกรดราคาเหมาะสมขึ้นมานะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นเฉพาะตัวของเขานะครับขณะที่คุณดาราลิกอแฟนคลับประจำของเราทักทายเข้ามาสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับ โอเคนะครับขอตอบคำถามหนึ่งผมตอบได้นะครับเอ่อตัว เอ เอส มีข่าวอะไรไหม Asia Soft นะครับ เดี๋ยวน้องนัทเปิดประกอบนิดนึง มีเสียงจี่นี่จากผมหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ครับพี่ต้องเสียงมาจากของพี่ต้องนะครับ
เอ่อไม่น่าจะใช่ผมนะครับดูทรงละ
อาเหรออาโอเค
เอเชียซอฟเนี่ย
ครับ
ช่วงนี้ปรับราคาลงมาพอสมควรเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นของเรื่องของผลผลประกอบการนะครับก็คือมีโบรกเกอร์บางรายเขาคาดว่าผลประกอบการในไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะ soft ลงมา year on year นะครับแล้วหุ้นเนี่ยอยู่บนความคาดหวังว่าโตมาต่อเนื่องนะครับพอคนมองว่าผลประกอบการ คิว หนึ่ง จะชะลอตัวคล้ายๆ Netbay นะครับถ้าไปดู Netbay เนี่ยถ้าเปิดถ้าเปิดประกอบก็คือภาพเดียวกันก็คือหุ้นโตต่อเนื่องแต่พอช่วงหนึ่งที่ผลประกอบการเริ่มจะไม่โต year on year แล้วเนี่ยก็เริ่มถูกทำโทษนะครับแล้วก็ช่วงช่วงนี้คนก็กลัวเรื่องของเฟดด้วยนะครับก็เลยทำให้ภาวะตลาดเนี่ยเวลามีอะไรที่ผิดคาดเนี่ยคนก็พร้อมที่จะทำโทษนะครับก็เลยทำให้มีการลดน้ำหนักออกมานี่เป็นคาดการณ์นะครับกรณีคล้ายๆกันของ Asia Soft เนี่ยเขาโดนปัญหาในตลาด ฟิลิปปินส์นะครับก็มีเกมบางเกมของเขาเนี่ยที่มีปัญหานะครับอาจจะโดนแบนนะครับก็เลยทำให้เขามีแรงกระเพื่อมขายออกมานะครับขออนุญาตตอบคำถามสุดท้ายแล้วเดี๋ยวจะสลับไปที่ทางพี่โจให้พี่โจพูดถึง preview ผลประกอบการกลุ่มของพี่โจที่น่าสนใจที่กำลังจะออกมานะครับตัว เอ็ม เอฟ อี ซี แนวโน้มผลประกอบการเนี่ยเรามองว่าน่าสนใจนะครับก็ยังดีอยู่นะครับ คิว หนึ่ง เนี่ยผมทำไว้เนี่ยโต year on year ในแง่ของ core profit เนี่ยโตเยอะมากแต่ท่านดู net profit เนี่ยจะโตไม่เยอะนะครับเพราะว่า คิว หนึ่ง ปีที่แล้วมีรายการพิเศษแต่ท่านควรจะดู core core เนี่ยโตมหาศาลเลยนะครับแล้วก็เป็นหุ้นที่ปีนี้ผมเชื่อว่ายังไม่ได้สะท้อนปัจจัยบวกเท่าไหร่นะครับแล้วก็ราคาหุ้นอยู่ในโซนถูกกำลังจะขึ้น เอ็กซ์ ดี เงินปันผลด้วยก็ถือว่าดูน่าสนใจนะครับเพราะว่ากำไรปีนี้ดีจริงแล้วก็ยอดของปริมาณงานเนี่ยก็ดีขึ้นต่อเนื่องนะครับเชิญอยากให้พี่โจเล่าให้ทางนักลงทุนฟังสักนิดนึงว่าผลประกอบการของกลุ่มของพี่โจที่กำลังจะทยอยรายงานออกมาเนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงบ้างมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับเชิญเลยครับ
ครับผมจริงๆผมก็ดูอยู่หลาย sector เดี๋ยวเอาเลือก sector บาง sector แล้วกันนะครับอย่างกลุ่ม auto นะครับกลุ่ม auto เนี่ยเราคาดการณ์นะครับถ้าเราที่ preview ไปแล้วเนี่ยกำไร ถ้าเทียบ คิว ออน คิว เนี่ยฟื้นตัว สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ตัวที่เรา coverage นะครับแต่ว่าถ้าเทียบ year on year ยัง drop อยู่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราไปดูตัวเลขยอดผลิตรถยนต์นะครับมันเปิดปรับเพิ่มขึ้นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสแรกนะครับแต่ว่าถ้าไปดูไตรมาสนี้กลุ่มยานยนต์จะมีกระทบจากพวกราคาวัตถุดิบที่มันสูงขึ้นหรือว่าปัญหาขาดแคลนชิปยังมีปัจจัยกังวลอยู่นะครับก็ทำให้ในแง่ผลกระทบด้าน cost เนี่ยมันสูงขึ้นก็หลายๆเจ้าก็มีการเจรจาปรับราคากับทางลูกค้าไปแล้วเพราะฉะนั้นผลเนี่ยมันจะเริ่มเห็นกลับมาดีคือตั้งแต่ไตรมาสที่สองไปนะครับแล้วก็สถานการณ์ขาดแคลนชิปเรามองว่าน่าจะคลี่คลายลงน่าจะเป็นช่วงครึ่งปีหลังนะครับแต่ถ้ามาดูใน คิว หนึ่ง เนี่ยหุ้นที่น่าจะ outperform และเติบโตดีกว่ากลุ่มจะเป็นตัว Apico นะครับเราคาดการณ์กำไร Apico เนี่ยปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสก่อนแล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับในแง่ของ Core Profit นะครับก็ถือว่าน่าจะดีกว่ากลุ่มนะเพราะว่าบริษัทลูกเขามีการกระจายรายได้ไปหลายประเทศนะครับที่โปรตุเกสกับที่มาเลเซียเนี่ยพลิกจากที่ขาดทุนกลับมามีกำไรนะครับก็ทำให้ผลประกอบการน่าจะ outperform ดีกว่ากลุ่มนะครับแล้วก็เรามองว่าประเด็นต่อไปที่จะเล่นกลุ่ม auto ก็น่าจะเป็นเรื่องของ อี วี นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยมีการพูดถึงมากขึ้นนะครับในแง่ของกลุ่ม auto เองเนี่ยเราเลือกตัว Apico นะครับเป็น top pick ของกลุ่มนะครับเราให้ราคาเป้าหมายนะครับไว้ที่ สามสิบหกจุดหนึ่ง นะครับถ้ามาดูกลุ่มโรงพยาบาลนะครับกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็ต้องบอกว่า ไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นครับ
พี่โจครับ พี่พี่โจครับขออนุญาตแซมสักนิดนึงกลุ่มออโต้มีข่าวเข้ามาพอดีเลยเอ่อรัฐมนตรีกระทรวงการคลังคุณอาคมบอกว่ากลุ่มของการใช้รถไฟฟ้า
ครับ ได้ครับ ว่า
อี วี ในในในประเทศเนี่ยอาจจะมีการออกมาตรการสนับสนุนออกมาเพิ่มเติมนะครับก่อนหน้านี้เขาออกมาแล้วรอบนึงอาจจะมีการออก
ครับ
การส่งเสริมสถานีชาร์จไฟฟ้ารวมถึงอัตราค่าไฟฟ้าสำหรับยานยนต์ อี วี มาเพิ่มนะครับนี่ก็เป็นข่าวเพิ่มเติมเพิ่งออกมาเลยวันนี้นะครับ
อืม ครับ ใช่ ก็ต้องบอกว่าช่วงแรกเนี่ยยังเป็นการทำตลาดที่เขาส่งเสริมเนี่ยยังเป็นอาจจะเป็นการนำเข้าอยู่นะครับแต่ว่าช่วงต่อๆไปเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันจะมีการส่งเสริมให้เกิดการผลิตมากขึ้นนะครับเพราะว่าตั้งเป้าหมายของอ่าสภาอุตสาหกรรมหรือว่ากลุ่มทางรัฐบาลเองนะครับก็ตั้งเป้าจะให้ อ่าในแง่ของสัดส่วนเนี่ยมันขึ้นเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอนาคตนะครับแต่ว่าในช่วงแรกๆยังเห็นการนำเข้าอยู่นะครับแต่ว่าโดยภาพรวมเราก็มองว่ามันอาจจะเป็นทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะครับแต่ว่าโดยโดยในเรื่องของบริษัทนะครับในกลุ่มที่เรา cover เนี่ยส่วนใหญ่ก็มีการปรับตัวรองรับตรงนี้ไปแล้วนะครับหลายๆตัวทั้ง Arpico Stanley นะครับเขาก็มีรองรับในเรื่องของ อี วี ที่มีเจรจากับลูกค้าเรามองว่าระยะสั้นก็อาจจะเป็นบวกจากตรงนี้นะครับแล้วก็ในแง่ long term ก็การลงทุนมากขึ้นก็น่าจะเป็นบวกต่อภาพรวมของกลุ่มชิ้นส่วนรถยนต์นะครับ
โอเคชัดเจนเลยโอเคเชิญต่อเลยครับพี่
ครับครับ ครับ ครับก็ไปกลุ่มโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวก็สรุปมันจะมีพูดสักสาม sector แล้วกันกลุ่ม media อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็กลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็แนวโน้มนะครับเติบโต Q on Q เติบโต คิว คิว Year on Year นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเพราะว่าที่ทราบกันดีนะสถานการณ์โควิดโอมิครอนเนี่ยกลับมาระบาดนะครับเนี่ยเป็นบวกต่อหุ้นโรงพยาบาลซึ่งรายได้โควิดเนี่ยยังคงเติบโตดีนะครับก็ทำให้ผลประกอบการหลายๆตัวเราที่เราพรีวิวไปนะครับบางเจ้าเนี่ยยังทำ new high ต่อในแง่ของรายได้นะครับแต่ว่าในแง่ของกำไรอาจจะไม่ได้ new high น่าจะ peak ไปใน คิว สาม เพราะว่าในแง่ของ margin ของตรงนี้มันจะลดลงจากการที่รัฐบาลให้การสนับสนุนในแง่ของ cost เนี่ยลดลงนะครับเรามองว่าผลประกอบการยังเติบโตดีไปจนถึงครึ่งปีแรกนะครับสำหรับกลุ่มโรงพยาบาลเพราะว่าสถานการณ์โอระบาดของโควิดเนี่ยยังเห็นการเติบโตดีต่อใน คิว สอง นะครับแต่ว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะเริ่มชะลอตัวลงนะครับจากฐานที่มันสูงนะครับเพราะว่าปีก่อนเนี่ยทำพีคคือใน Q ที่ คิว สาม ปีแล้วเนี่ยจะเป็นกำไรสถิติสูงสุดของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับครึ่งปีหลังเนี่ยหลังจากที่กลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับแล้วก็สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายลงเรามองว่าผลประกอบการมันอาจจะชะลอตัวลงจากฐานที่สูงนะครับแต่ว่าถ้าเล่นเก็งกำไรไตรมาสแรกนะจะมี บี ซี เอส ไอ เอ็ม เอส ซี เอช จี วิภา แอล พี เอส เนี่ยเป็นพวกกลุ่มโรงพยาบาลนะครับที่รับประโยชน์ค่อนข้างสูงจากในเรื่องของโควิดนะครับอาจจะเป็นเก็งกำไรในพวกหุ้นตัวเหล่านี้ในระยะสั้นนะครับแต่ถ้าดูกำไรนะครับที่ดูเอาภาพรวมทั้งปีนะครับในแง่ของภาพรวมทั้งปีที่ยังเด่นเนี่ยเราจะเลือกสองตัวนะครับสำหรับตัวเล็กนะครับจะเลือกตัว ไอ เอ็ม เอส นะครับซึ่งเป็นโรงพยาบาลเล็กซึ่งกำไรปีนี้ยังเห็นการเติบโตดีต่อเนื่องนะครับครึ่งปีแรกเนี่ยยังเห็นการเติบโตดีนะครับจากเรื่องของโควิดนะครับในขณะที่ปลายปีก็มีเล่นประเด็นเรื่องการนำหุ้นของบริษัทย่อยเข้าตลาดแล้วก็แผนในการสร้างโรงพยาบาลใหม่ที่น่าจะเล่นในช่วงปลายปีนะครับของ ไอ เอ็ม เอส เองเนี่ยเราให้เป้าไว้ที่ยี่สิบแปดบาทถ้าในแง่ของภาพระยะกลางระยะยาวจะเลือกตัวโรงพยาบาลใหญ่คือ บี ดี เอ็ม เอส นะครับเพราะว่า ผลประกอบการนะครับปีนี้น่าจะ outperform กลุ่มนะครับ คิว หนึ่ง กำไรยังเติบโตดีต่อเนื่องแล้วก็ภาพรวมทั้งปีนะครับของ ไอ เอ็ม เอส เองนะครับเรามองว่าผลประกอบการเนี่ยเอ้ยโทษครับ บี ดี เอ็ม เอส นะครับคาดว่ายังเติบโตต่อเนื่องนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวนทางกับภาพรวมของกลุ่มอุตสาหกรรมโรงพยาบาลครับที่เรามองว่าปีนี้เนี่ยติดลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรามองว่าครึ่งปีหลังน่าจะฟื้นตัวจากคนไข้ต่างชาติที่น่าจะเริ่มกลับเข้ามานะครับให้เป้าไว้ที่ ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบ นะครับก็ถ้ามีเวลาไหมครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวขอกลุ่ม media อีกสัก sector หนึ่งนะครับสั้นๆนะครับกลุ่ม
ได้เลยเชิญเชิญครับ
media เนี่ย อันตัวนี้ต้องเลือกเป็น selective นะเพราะว่าตามที่เห็นนะครับเม็ดเงินโฆษณาโดยรวมเนี่ยมันยังติดลบแต่จะมีบางตัวนะครับอย่างบาง sector นะครับซึ่ง น่าจะฟื้นตัวเด่นอย่างตัวเมเจอร์นะครับซึ่งฟื้นตัวจากฐานที่มันต่ำปีก่อนปีนี้เนี่ยภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่เข้าฉายมากขึ้นแล้วคนก็กลัวโควิดเข้าดูหนังมากขึ้นเราจะเห็นว่าในเม็ดเงินโฆษณาที่ติดลบเนี่ยจะมีสอง sector ซึ่งซึ่งมันกลับมาเป็นบวกนะครับกลุ่มภาพยนตร์กับกลุ่มสื่อโฆษณานอกบ้านถ้าสื่อโฆษณานอกบ้านเราก็มองว่าน่าจะเป็นบวกต่อพวกแพน บี วี จี ไอ อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าในแง่ของผลประกอบการตัว วี จี ไอ จะไปโดนดึงนะครับจากตัวบริษัทลูกทำให้ผลประกอบการไตรมาสนี้ยังไม่ดีตัวแพน บี อะไรอาจจะเด่นกว่าเพราะฉะนั้นในไตรมาสแรกนะครับตัวที่น่าจะเด่นตามอุตสาหกรรมก็จะมีตัวแพน บี แล้วกับตัวเมเจอร์นะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มทีวีเนี่ยเราเท่าที่เรา preview ส่วนใหญ่รายได้มันไม่โตเพราะเม็ดเงินโฆษณาติดลบแต่ว่าในแง่ของ cost หลายๆตัวเนี่ยสามารถทำได้ดีนะครับอย่าง บี อี ซี หรือว่า วัน นะครับ คิว หนึ่ง เนี่ยเขายังเติบโตจาก cost ที่ลดลงนะครับเพราะว่าช่วงสองตัวนี้ในช่วงสองปีที่ผ่านมาเขามีการปรับโครงสร้างองค์กรนะครับถ้าเลือกที่เราหุ้นที่เราเลือกเป็นหุ้นเด่นสำหรับกลุ่ม media นะครับเราจะเลือกตัวแพน บี นะเพราะมองว่าสื่อโฆษณานอกบ้านเนี่ยมันเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะครับตั้งแต่เราเห็นตั้งแต่ คิว หนึ่ง แล้วผลประกอบการน่าจะค่อยๆดีขึ้นต่อเนื่องใน สองปีนะครับรวมถึงดีล เอ็ม แอนด์ เอ ที่เราเห็นขึ้นมาต่อเนื่องนะครับก็น่าจะเป็นหนุนให้ผลประกอบการของตัวแพน บี ปีนี้เนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างโดดเด่นนะครับพลิกพลิกจากที่ไตรมาสของปีก่อนนะเติบโตเกือบเท่าตัวนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็เราเลือกเป็น top pick นะแพน บี เราให้เป้าไว้ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ นะครับสำหรับกลุ่ม media ครับผม
พี่โจครับของพี่โจเนี่ยจะมีสามสามอันเลยซึ่งน่าสนใจทั้งหมดเลยก็
ครับ ครับ
อยากจะถามพี่โจว่าในฐานะที่พี่โจทำทั้งสามอันน่ะแล้วให้ต้อง weight หนึ่งอันถ้าเกิดให้เลือกกลุ่มเดียวในสามกลุ่มเนี่ยที่พี่โจคิดว่าเทียบกับราคาหุ้นวันนี้ยังมีความน่าสนใจอยู่อะพี่โจมองไปที่กลุ่มไหนครับ
อืมถ้ามอง อ่าถ้าถ้าเรา sector ที่เรามองว่าน่าจะกลับมาดีเรายังให้ overweight นะครับเราบอกในสาม sector เนี่ยเราเลือกตัวกลุ่ม auto นะครับเพราะมองว่ากลุ่ม auto เนี่ย คิว หนึ่ง มันอาจจะดูกระทบเราเห็นอาจจะเห็นข่าวลบมันรุมเร้าค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเรื่องของตัวปัญหาสงครามการค้า อ่าเรื่องของรัสเซียใช่ไหมที่มันกระทบวัตถุดิบนะครับเรื่องขาดแคลนชิปแต่เรามองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยมันน่าจะเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกตินะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยยังประมาณการกำตัวของยอดผลิตยังเติบโตอยู่ประมาณ
ครับ ครับ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดูไตรมาสแรกมันโตอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับในแง่ของยอดผลิตแต่มันจะค่อยๆดีขึ้นในช่วงที่เหลือของปีหลังจากที่พวกปัญหาขาดแคลนชิปอะไรมันเริ่มคลี่คลายแล้วก็เรื่อง cost เนี่ยมันจะเริ่มเห็นกลับมาดีขึ้นตั้งแต่ คิว สอง ไปหลังจากเขามีการเจรจาปรับราคากับลูกค้าแล้วนะครับถ้าหุ้นเด่นเนี่ยอย่างตัว Apico ที่เราเคยเราเลือกเป็น top pick เนี่ยถ้ามาดูปัจจุบันเนี่ย trade อยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ พี อี อยู่ เจ็ดแปด เท่าเท่านั้นเองนะครับถือว่าถูกค่อนข้างมากนะครับก็เลยมองว่ามันยัง under value อยู่ค่อนข้างมากนะครับก็เลยอาจจะเป็น sector ที่ overweight จะเป็น auto แล้วก็ในเรื่องของหุ้นที่เลือกเป็น top pick ยังตัวเป็นตัว Apico อยู่ครับผมขณะที่กลุ่มโรงพยาบาลเรามองว่ามันจะ
ครับ
peak คิว สอง นะครับมันก็เลยมองว่าการเล่นเนี่ยอาจจะเล่นเก็งกำไรช่วง
อืม
Q คิว หนึ่ง ที่ประกาศงบแต่ช่วงครึ่งปีหลังไปแล้วเราเราก็ต้องระวังแล้วส่วนของกลุ่ม media เนี่ยมันจะเป็น
โอ้
selective บางตัวดีบางตัวไม่ดีเราต้องเลือกเป็นรายตัวมากกว่านะครับ
อืม ดีนะครับผมไป
ก็ประมาณนี้ครับ
แย่งตัวอาจารย์โจ้มาจากการเข้าห้องประชุมนะครับ พี่โจ้เขามีประชุมแต่ผมไปดึงออกมา
ครับ ครับ
<laughs> ทำให้นักลงทุนได้ความรู้มากเลยนะครับ วันนี้อาจารย์โจ้มาเองนะครับ แน่นๆเลย สรุปวันนี้นะครับ เวลาล่วงล่วงเลยมาสักนิดนึงละ ผมขอสรุปนิดนึงเพื่อให้ท่านฟังไปแล้วท่านได้เอาไปใช้นะครับ อันที่หนึ่งเลยเนี่ย เรื่องของเฟดนะครับ วันนี้ใครเป็นลูกค้าเราทำการบ้านนะครับ วันนี้คุณนัทพูดแล้วว่าไทม์ไลน์เนี่ยวันสำคัญเป็นยังไงนะครับ คือวันพุธนะครับ ซึ่งเราจะหยุดนะครับ วันอังคารก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ วันศุกร์บ่ายเนี่ยก็จะเงียบๆหน่อย เพราะเพราะฉะนั้นทุกคนรอเรื่องเฟดเป็นสำคัญเลย เพราะว่าเป็นประชุมสำคัญนะครับ ตอนนี้เฟดคาดจะขึ้น ห้าสิบ basis point นะครับ ถ้าขึ้นเกิน ห้าสิบ basis point ตลาดคาดว่าเฟดจะขึ้น ห้าสิบ basis point ถ้าเกินกว่านั้นเนี่ยถือว่าเป็นเป็นความเสี่ยงนะครับ แล้วก็เรื่องของ คิว ที เป็นเรื่องสำคัญกว่าดอกเบี้ย เพราะเราคิดว่าดอกเบี้ยไม่น่าจะผิดนะครับ เรื่องของ คิว ที ต้องมาดูว่าวงเงินเนี่ยภายใน สาม เดือนจะเกินยอด เก้าจุดห้า หมื่นล้านบาทหรือเปล่านะครับ อันนี้คือยอดที่ต้องมามาคอยตามดูนะครับ แล้วก็ถ้าท่านสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมอ่าน paper คุณแม็กนะครับ เช้านี้คุณแม็กออก paper มาน่าสนใจนะครับ ให้ไปอ่านเพิ่มว่าการที่เฟดถ้ามีการทำ คิว ที เนี่ยเรามอง Set Index บน quantitative method เนี่ยคิดว่าจะไปอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้คือสาระสำคัญนะครับ ซึ่ง bottom line เลยเนี่ยถ้าท่านขี้เกียจอ่านเนี่ยเราเล่าให้ฟังว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ นี่คือ maximum drawdown ที่เราคิดว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้นได้นะครับ ขณะที่เรื่องของหุ้นรายตัวเนี่ยต้องบอกว่าจากนี้เป็นต้นไปคงเป็นเรื่องของผลประกอบการของ real sector ที่จะทยอยออกมาแล้วนะครับ วันนี้เราเอาท่านอาจารย์ใหญ่ประจำทีมของเราพี่โจ้นะครับ ซึ่งยอดฝีมือเลยนะครับ พี่โจ้พลังราหูนี่ก็มาเล่าให้เราฟังว่า สาม กลุ่มที่แกทำเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับ ถ้าหุ้นรายตัวเนี่ยแกยังชอบ เทน้ำหนักไปทางยานยนต์แล้วก็ Amigo High Tech นะครับก็ยังชอบอยู่นะครับขณะที่ตัวกลางตัวเล็กอาจจะเป็น ไอ เอ็ม เอส ของกลุ่มโรงพยาบาลที่ยังชอบอยู่นะครับแล้วก็กลุ่มของสื่อเนี่ยคงต้องไปที่แผน B กับ Major นะครับที่มองว่ามีน้ำหนักนะครับของผมสั้นๆนิดเดียวนะครับก็อยากจะพูดถึงกลุ่มโรงแรมสักนิดหนึ่งวันนี้เราออก paper นะครับเรามีการ downgrade แล้วนะครับสองตัวหลักเลยในกลุ่มโรงแรมก็คือเอราวัณกับเซ็นเทลนะครับที่ผ่านมาถ้าท่านจำได้เนี่ยเรา ซื้ออย่างเดียวตลอดทางนะครับตั้งแต่มีโควิด สิบเก้า เนี่ยตลอดทางเลยแต่ณวันนี้เป็นวันแรกเลยที่เราออกออกมาพูดถึงว่าถึงเวลาแล้วนะที่ท่านอาจจะต้องมองถึงการขายทำกำไรบ้างละนะครับกลุ่มโรงแรมเนี่ยทั้งเซ็นเทลทั้งเอราวัณเนี่ยเราประเมิน valuation แล้วณเลเวลนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างตึงมากแล้วนะครับมี upside ไหมมี upside นะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยไปต่อจากนี้ไม่ได้เยอะแล้วนะครับในกรณีที่ดีนะครับซึ่งเรามองว่ายังเร็วเกินไปที่จะไปกรณีนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการลดน้ำหนักนะครับขณะที่โรงแรมที่ไปได้ต่อเนี่ยก็คือบินนะครับกับ เอส เอส อาร์ เนี่ยสอง สองตัวนี้ยังมี upside อยู่แต่ว่าเซ็นเทลกับเอราวัณเนี่ยค่อนข้างตึงแล้วนะครับโอเคผมมีเวลาสัก สุดท้าย ตอบคำถามอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เอส เอส อาร์ เอราวัณตอบไปแล้วนะครับ Wise ยังชอบอยู่นะครับ ซี พี โอ คาดว่าไปได้ถึงไหนนะครับ ซี พี โอ นี่เป็นที่พักเงินนะครับในช่วงนี้เพราะเรามองว่าอาทิตย์หน้าตลาดน่าจะมีความระมัดระวังสูงนะครับและน่าจะหมุนเข้ามาอยู่ใน domestic ที่เป็น domestic ที่เป็นตัวแข็งแรงนะครับก็เราให้ไปพักเงินที่ ซี พี โอ เป็นหลักในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าแข็งกว่าตลาดแล้วก็ทำได้ใช้ได้นะครับ ซี พี โอ ในช่วงนี้นะครับ โอเคคำถามสุดท้ายของพี่โจ้ บี เอช รับเท่าไหร่คะพี่โจ้ตอบนิดนึงครับ
เอ่อดูดูทางเทคนิคให้ได้ไหมครับน้องนัท พอดีไม่ได้
ได้ครับผม โอเคก็ทางทางเทคนิคเบื้องต้นก่อนนะครับแนวรับเนี่ยอาจจะมีโอกาสย่อลงมาที่บริเวณสักหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทก่อนครับบริเวณนั้นอาจจะ เริ่มเริ่มน่าสนใจที่จะเข้าซื้อครับ
โอเคก็งบงบผ่านไปแล้วด้วยเนาะไม่ได้มีประเด็นใหม่เพิ่มเติมแล้วก็ย่อตัวตามกลุ่มโรงพยาบาลนะครับที่โดนขายบ้างช่วงนี้หลังจากขึ้นมาก่อนหน้าแรงนะครับ
ครับ
โอเคตลาดภาคบ่ายเรามองไงครับนัท
ก็ตลาดภาคบ่ายน่าจะยังคงซึมๆนะครับเพราะว่า ไฮไลท์สำคัญคงไปอยู่ที่เฟดแล้วก็ตลาดหุ้นไทยดันมีวันหยุดวันจันทร์กับวันพุธพอดีนะครับนั่นหมายความว่าเรามีเวลาเทรดถึงแค่วันมีแค่วันอังคารกับวันนี้สองวันก่อนประชุมเฟดผมก็เลยคิดว่าคนที่ เอ่อนักลงทุนคงคงไม่อยากรับความเสี่ยงกับตัวของเฟดมากนักครับ
โอเคก็เงียบๆหน่อยดังนั้นบ่ายนี้เราอาจจะไม่ได้มีหุ้น ซิ่งมาให้ท่านนะครับอาจจะต้องรอคุณเอ็มกลับมาประจำรายการนะครับอย่าลืมที่ผมเคยบอกทุกครั้งคุณเอ็มหายไปทีไรเนี่ยมักจะกลับมาด้วยทีเด็ดนะครับเพราะฉะนั้นท่านอาจจะไม่เจอคุณเอ็มวันนี้คิดคิดถึงเขาเนี่ยก็รอติดตามเขานะครับเดี๋ยวเขาจะกลับมาพร้อมกับทีเด็ดนะครับเพราะว่าตอนนี้หนีไปทำงานอยู่นะครับหนีไปประชุมอยู่นะครับเดี๋ยวจะมีอะไรกลับมาฝากทางแฟนคลับไหมก็ติดตามกันในลำดับถัดไปนะครับแล้วก็ถ้าท่านเดินทางไกลไปเที่ยวนะครับในวันหยุดก็ขอให้เดินเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วเราพบกันอีกทีวันอังคารใช่ไหมครับนัท
ครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีวันอังคารครับ
โอเคถ้าใครจะเจอวันจันทร์ก็ทำมาทำงานคนเดียวนะครับพี่ขอลาก่อน
<chuckles>
<laughs> โอเคตามนั้นถ้างั้นวันนี้รายการคงมีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ